วันนี้จะมาพูดถึงหูฟัง Type-C แบบมีสายแบบนี้ราคาประหยัดเหมาะกับ Work from Home รายละเอียดเป็นไงบ้างติดตามได้ในคลิปนี้เลยครับ สวัสดีครับ ผมลีฟจาก AppleSheep นะครับ ก็ในช่วงล็อกดาวน์และ Work from Home แบบนี้นะครับ เลยจะขอรีวิวอุปกรณ์หนึ่งที่คราวที่แล้วรีวิวตัว Pillar Stand ไปให้แล้วนะครับ ซึ่งเป็นอุปกรณ์สำหรับ Work from Home ที่ดีมากๆตัวหนึ่ง คราวนี้มีอีกหนึ่งอุปกรณ์ราคาประหยัดที่ผมอยากจะแนะนำวันนี้นะครับ ก็คือเจ้า Mcdodo Digital Earphone ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นหูฟังแบบมีสายครับ และก็ที่สำคัญคือมาเป็น Type-C ครับ แต่หลายคนที่ใช้มือถือ Android Samsung Huawei ต่างๆนานานะครับ อาจจะคุ้นกับหูฟังที่เป็น Type-C แล้วมีสายแบบนี้อยู่พอสมควรนะครับ แต่คนที่อยู่ใน Apple Ecosystem ใช้ iPhone ใช้ iPad มาก่อนนะครับ อาจจะไม่ค่อยคุ้นหูฟังที่มีสายเป็น Type-C และสามารถใช้ฟังเพลงดูหนังต่างๆ เมื่อเสียบกับ iPad ได้นะครับ อันนี้เป็นสิ่งที่เมื่อประมาณปีก่อนๆเป็นสิ่งที่หายากมากๆ แทบไม่มีเลยนะครับ ที่มันสามารถเสียบกับ iPad ได้ ซึ่งทาง Mcdodo นะครับ และทาง Sheep นำเข้าเจ้าหูฟัง Mcdodo Digital Earphone ตัวนี้ ซึ่งเป็น Type-C มาให้เรียบร้อยนะครับ ซึ่งเจ้า Type-C มีความสำคัญกับการใช้ iPad ยังไงบ้างนะครับ มันสามารถที่จะเสียบเข้ากับ iPad Pro ได้นะครับ เนี่ยครับ iPad Pro ที่เป็นรู Type-C แบบนี้นะครับ หรือจะเป็น iPad ยอดฮิตที่ขายดีที่สุดในทุกวันนี้ อย่างเช่น iPad Air เจ้านี้ก็ได้นะครับซึ่งพอมันเสียบ Type-C ได้จะบอกว่าทำอะไรได้บ้างนะครับ ผมบอกเลยว่าพอมันเสียบ Type-C ปุ๊บ เข้าไปตรงนี้นะครับ ก็เป็นเหมือนหูฟังที่แถมมากับ iPhone สมัยก่อนที่ถ้าใครทันก็น่าจะเข้าใจดีนะครับ มันสามารถเสียบเข้าไปได้ แล้วมันก็สามารถที่จะฟังเพลงดูหนังต่างๆนานาได้อย่างโอเคเลยนะครับ คราวนี้สิ่งสำคัญของเจ้า Mcdodo Digital Earphone ตัวนี้มันมีอะไรบ้างนะครับ ก็ไปดูที่กล่องกันเลยครับรายละเอียดบนกล่องที่เขาจะบอกก็คือว่ามันรองรับ Hi-Fi Audio ครับ แล้วมันก็รวมถึงรองรับ Original Sound Quality แล้วก็เล็กๆ บ่งบอกว่ามี ดี เอ ซี อยู่ในตัวด้วยนะครับ เจ้าในหูฟังตัวนี้นะครับ มี driver อยู่ถึง สิบสี่ มิลนะครับ แล้วก็รองรับเสียงที่ ยี่สิบสี่ บิต เก้าสิบหก กิโลเฮิรตซ์นะครับ เมื่อผมลองเสียบเข้ากับตัว Apple Music นะครับ มันขึ้นว่าหูฟังอันนี้รองรับระบบเสียงแบบ lossless ด้วยนะครับ คราวนี้พอพูด lossless audio file ทั้งหลายจะบอกว่า เฮ้ย สี่ร้อยเก้าสิบ มีสายมันจะเทพขนาดนั้นไหม บอกเลยว่าเสียงมันไม่ได้แบบเมื่อเทียบกับหูฟังราคาหลักพันหรือหลักหมื่นนะครับ มันสู้ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ ลองคิดได้ง่าย อันนี้มันคือหูฟังที่แถมมากับ iPhone สมัยก่อนในรูปแบบของ Type-C ที่เราสามารถหาซื้อได้และรองรับไฟล์แบบ lossless ความใสของเสียงต่างๆนานา มันอาจจะสู้หูฟังที่ราคาสูงกว่านั้นไม่ได้ แต่เมื่อเทียบกับในราคาหลักร้อยของมันแล้ว มันถือว่าทำงานคุ้มราคามากๆนะครับเรื่องของฟังเพลงนะครับ ฟังเพลงดีกว่าฟังจากเครื่องแน่นอนนะครับ แม้ว่าเสียงอาจจะไม่ใสกริก ถ้าใครฟังจาก iPad ก็จะมีเรื่องของ Spatial Audio หรือว่าตัว Atmos เข้ามา ซึ่งพอเราเสียบสายไปเนี่ย ตัวสายไม่ได้รองรับตัว Spatial Audio หรือว่าตัว Dolby Atmos นะครับ มันรองรับเพียงแค่ตัว Lossless เท่านั้น ฉะนั้นการฟังเพลงก็ถือว่าใช้ได้อยู่ในระดับกลางๆ ฟังได้สนุก ฟังได้โอเคนะครับ เรื่องของการดูหนัง ดู YouTube ต่างๆ บอกเลยว่าพอมันเป็นสาย เรื่อง delay ไม่ต้องพูดถึงครับ ไม่มี ศูนย์ ศูนย์วิเลยนะครับ สามารถที่จะใช้ ดู YouTube ดู Netflix ดู Disney Hotstar ดูต่างๆนานาได้แบบไม่มี delay ได้แบบโอเคใช้ได้ดีมากๆนะครับ การเล่นเกมก็ไม่มี delay นะครับ ฟังเสียงต่างๆนานามุมนี้มุมนั้นโอเค ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ฉะนั้น เจ้าหูฟังตัวนี้นะครับ ถือว่าเป็นอุปกรณ์อันหนึ่งที่ผมเรียกว่ามันเป็นอุปกรณ์คู่ใจของช่วงล็อกดาวน์ในช่วง work from home แบบนี้มากๆ แล้วมันคุ้มกับราคาของมันมากๆนะครับ ที่เน้นว่า work from home ด้วย เพราะว่าหูฟังนี้ทดลองใช้ในรูปแบบของพวก Line Call แล้วก็ Zoom เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวไมค์ทำได้ดีใช้ได้เลยนะครับ เรียกว่าดีกว่าตัวที่อยู่บน onboard ตัวเครื่องแน่นอนนะครับ ตัวเสียงก็ทำให้เราได้ยินได้ชัดขึ้นแล้วเคลียร์ขึ้นนะครับ เรียกว่าราคา สี่ร้อยเก้าสิบ เอามาดูหนังฟังเพลงนะครับ เล่นเกม หรือจะทำงานในรูปแบบของ Zoom หรือว่า Line Video Group Call ต่างๆนานาใช้ได้นะครับ พอเป็นหูฟังแบบมีสายนะครับ เรื่องของการว่าต้องมาชาร์จหูฟังต้องเก็บเข้านู่นนี่นั่น ลืมไปได้เลยครับ ศูนย์ครับ ไม่ต้องทำอะไรทั้งสิ้น ออกมาจากกล่องมีตัวสายเสียบเข้าไปใช้ได้เลยจบๆ ง่ายๆนะครับ ที่ตัวสายมีไมโครโฟนอยู่ตรงนี้ และสามารถที่จะ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ตรงนี้แบบง่ายๆ เข้าใจง่ายๆ สบายๆนะครับ เป็นหูฟังราคาประหยัดที่อยากที่จะมาแนะนำให้ทุกคนได้รู้จักในวันนี้ เอาใจช่วยทุกคนที่ต้องล็อกดาวน์แล้วก็อยู่บ้านกันในช่วงนี้นะครับ เป็นหูฟังที่มีประโยชน์มากๆ ใช้กับตัว iPad ก็ได้ MacBook ก็ดีนะครับ รวมถึงมือถือ Android รุ่นอื่นที่รองรับ Type-C ก็สามารถใช้ได้นะครับ สี่ร้อยเก้าสิบ บาท Mcdodo Digital Earphone ตัว Type-C นะครับ ส่งฟรีโดย AppleSheep สามารถสั่งได้แล้ววันนี้ ถ้าอยากรู้อุปกรณ์อื่นๆ แล้วก็อยากให้แนะนำอุปกรณ์อะไรเพิ่มนะครับ ก็สามารถที่จะพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะครับ จะพยายามที่จะตอบคอมเมนต์ให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจาก AppleSheep ครับ ขอบคุณครับ